ขอกราบนมัสการภันเตเพื่อนสมณะทุกรูป เจริญธรรมสิกขมาศญาติโยมและก็นักเรียนทุกๆคน วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะวันนี้วันศุกร์นะ ก็มีอะไรดีๆมาฝากนักเรียนหลายอย่างนะ แล้วก็ที่มีภาพ และมีคติธรรมนะนักเรียนก็ลองดู นะเขาเขียนไว้ว่าจะเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างก็ช่างมัน สิ่งสำคัญชีวิตยังอยู่สู้ต่อไป นะ ในเมื่อชีวิตยังอยู่ไม่สู้ได้ไงมันต้องสู้ต่อไปนะอย่างวันนี้มา <laughs> ยังต้องลุกขึ้นมาสู้เลยนะตั้งแต่มา ไม่สบายนะวันนี้ ปวดเท้าเนี่ยมันอักเสบมันบวม บวมปวดตึ๊บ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 นอนไม่รู้จะวางขาตรงไหนเลย นี่เช้านี้ไม่มาซะดีไหมอ่ะ นะ ถ้าปวดปวดอยู่นี่มันเทศไม่ออกอ่ะ แต่มันรู้สึกมันก็พอไหวก็เอาละ นะสู้ต่อไปชีวิตยังอยู่สู้ต่อไป นะ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตกันแล้วใช่ไหมชีวิตคนเราไม่นานหรอกนะเจ็ดสิบแปดสิบปีนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคนที่อยู่อายุเจ็ดสิบแปดสิบยุคเนี้ย นะเฉลี่ยแล้วก็บอกไม่เกินเจ็ดสิบละยุคเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็หมดเวลา นะ ของชีวิตกันแล้วเพราะฉะนั้นทุกอนูของวินาที ต้องให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมีนะมันบางเมื่อเจอของพ่อครูเขียนไว้มานึกเคยนึกว่าเอ๊ะสร้างบารมีสร้างยังไง ทำแต่คุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้คนอื่นหรือเปล่า พ่อครูบอกว่าการสร้างบารมีก็คือการได้ลดกิเลส นะการมาลดกิเลสคุณลดกิเลสได้มากที่สุดนั่นคือบารมี นะนี่สำคัญที่สุดเพราะคนเราถ้ากิเลสลดได้ความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มี เมื่อความเห็นแก่ตัวไม่มีมันก็ไปเสียสละช่วยคนอื่นได้ใช่ไหม นะ แล้วคนเราเดี๋ยวนี้ มัน เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหายตายจากกันเยอะนะ อันนั้นโอ้คนที่สนิทคุ้นเคยกับอาตมาสมัยก่อนๆล้มหายตายจากทยอยกันไปเรื่อยๆเลย เนี่ยล่าสุด ที่เชียงใหม่นะ ที่เชียงใหม่ นะ โยมนิดหน่อยนะ คือเป็นอุปถาก ทางลานาโศกเจ้าของที่บริจาคที่ให้ลานาโศกนะ ก็เสียชีวิตไปละ นะ แม่ใบจริงก็เสียชีวิตไปละคุ้นเคยกันมาดีๆทางนั้นเลยเยอะแยะหลายคนนะ ก็ล้มล้มหายตายจากไปก็ไม่ไหวแต่มาก็ไปไม่ได้แล้วตอนนี้ ตัวเองมันก็จะรอดเลย นะก็เลยเออก็ได้นึกถึง อนุสติเนาะ เมื่อไหร่จะมาถึงเราเท่านั้นเอง นี่ก็คือสิ่งที่มาฝากนักเรียนนะจดไปไว้นะ แล้วก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังทุกครั้งเลยที่เรามาเทศเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีคตินะคติ สอนใจนะใครได้ฟังนี่ก็จะมาถือเป็นบุญหูแล้วนะ เพราะคนเราเวลามีเรื่องมีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วมันคิดอะไรไม่ทันนะ คิดที่จะมาแก้ไขปัญหาคิดที่จะทำให้มีเกิดกำลังใจ ต่อสู้กับความทุกข์ต่อสู้กับชีวิตเนี่ยมันคิดไม่ทันนะพอเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีสิ่งที่ นะเคยมีผู้สั่งผู้สอนผู้อบรมมาบอกกล่าวไว้เนี่ย นะยิ่งไม่มีทางที่จะคิดได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจฟังเรียน อาตมาพยายามค้นคว้าหาพวกนี้มาก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่ายเลย นะ เพราะฉะนั้นก็ลองฟังดูแม้แต่อาตมายังคิดว่าโอ้โหมันเป็นประโยชน์ต่ออาตมาเยอะ อาตมาก็เจอปัญหาอุปสรรคมาไม่น้อยเลย นะก็ได้สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดกำลังใจนะ เรื่องนี้แปลกดีนะอาตมาคิดว่าเออคนเรามันคิดได้หลายอย่างเนาะ มันคิดได้หลายมุม คิดไปมุมมุมบวกก็มีคิดไปมุมลบก็มี นะมันแล้วแต่ภูมิปัญญาของแต่ละคนนะ ถ้าคิดลบมันก็ขาดทุนมันก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าคิดบวกเออบางทีมันจะมีอะไรดีๆขึ้นก็ได้ เหมือนเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะ <coughs> ต่อไปนักเรียนโตไปเนี่ยมันต้องมีอาชีพใช่ไหมต้องทำการงานอะไรต่ออะไร หาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย ถ้าคิดดีนักเรียนก็ไปรุ่งเลยนะรุ่งเลย นะไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเฒ่าแก่ นะ มีฐานะอะไรต่ออะไรได้แต่ถ้าคิดไม่เป็นจบเลยเหมือนกันนะเขาบอกอะไรนะ ทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะมันแล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วย เรื่องมีอยู่ว่ามีบริษัท นะบริษัทที่ผลิตรองเท้าบริษัทหนึ่ง คิดจะไปบุกเบิกการค้าที่ตลาดที่แอฟริกา แอฟริกาเป็นเป็นเป็นทวีปนะทวีปแอฟริกาเนี่ยประเทศในนั้นมีหลายประเทศล้วนแล้วแต่ยากจน นะผู้คนขาดแคลน ก็เลยส่งพนักงานฝ่ายการตลาดสองคน นะเพื่อไปสำรวจว่า ตลาดที่แอฟริกาเนี่ยมันพอที่จะไปลงทุนเอารองเท้าไปขายได้ไหม หลายเดือนผ่านไป พนักงานฝ่ายการตลาดทั้งสองคนก็กลับมาว่า นะกลับมาแล้วก็มารายงานกับผู้จัดการบอกว่า สองคนนี้มีทัศนคติไม่เหมือนกัน นะ รายงานการตลาด ที่ทั้งสองคนเสนอกับผู้จัดการบริษัทแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สองคนคิดไม่เหมือนกัน นะคนหนึ่งในกอสมมติว่าในกอ ไม่มีหวังเลยครับ เพราะว่าคนที่นั่นไม่ใส่รองเท้าเลยสักคนหนึ่ง เออเมื่อไม่ใส่รองเท้าเลยสักคนแล้วเราจะไปขายให้ใครล่ะ เขาไม่นิยมกันหรือไง นะ ก็เลยน่าคิด ส่วนอีกคนในขอเนี่ยคิดไปอีกนะอีกแง่หนึ่งบอกว่า คงจะไปได้สวยทีเดียวครับ ที่เราจะไปบุกเบิกที่นั่นเพราะว่าที่นั่นยังไม่มีรองเท้าใส่กันเลยเออ ที่ไม่ใส่รองเท้าเพราะไม่มีรองเท้าใส่หรือเขาไม่นิยมใส่รองเท้ามันคิดได้สองแง่ใช่ไหม เออมันน่าลงทุนไหมถ้าถ้านักเรียนเป็นนักลงทุนนี่นักเรียนจะไปลงทุนขายรองเท้าไหม นะ เออ เพราะว่ายังไม่มีใครไม่มีคู่แข่งเลยว่าง่ายๆนะดีไม่ดีมันอาจจะฟุกก็ได้อาจจะโอ้โหขายดิบขายดีเลยเพราะไม่มีใครขายรองเท้าที่นั่นเลย แต่คนคิดว่าที่นั่นเขาไม่ใส่รองเท้ากันนะ มันก็อาจเป็นได้ แต่น่าลองใช่ไหมเอออย่างนี้เป็นต้นคิดไม่เหมือนกันละคนเรา นะนี่เรื่องหนึ่งนะเรื่องที่สองนะ มีหญิงชราคนหนึ่ง เวลาฝนตกเธอก็ร้องไห้ นะ อากาศดีก็ร้องไห้เอ๊ะคนนี้แปลกเว้ย ฝนตกก็ร้องไห้อากาศดีก็ร้องไห้ ชายหนุ่มนึกแปลกใจก็เลยถามหญิงชราว่า นะเพราะอะไรเวลาฝนตกยายจึงร้องไห้ อากาศดีก็ร้องไห้ หญิงชราบอกว่า เพราะว่าป้ามีลูกชายอยู่สองคนไอ้ลูกชายคนโตเนี่ยขายน้ำแข็ง ไอ้ลูกชายคนเล็กขายร่ม นะเวลาอากาศดี ป้าคิดถึงลูกชายคนเล็กว่ามันคง นะต้องขายไม่ดีแน่ นะเพราะอากาศเย็นมันก็นะ ขายน้ำแข็งก็ขายร่มใช่ไหมไอ้ลูกชายคนเล็กขายร่ม นะเออ เออ เพราะว่าถ้าอากาศดีไอ้ลูกชายคนเล็กมันคงขายร่มไม่ออกแน่ นะ แล้วเวลาที่ฝนตกป้าก็คิดถึงลูกชายคนโตนะ ฝนตกอากาศมันเย็นนะสงสัยจะขายน้ำแข็งไม่ดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันนะป้าก็เลยกลุ้มใจและทุกข์ใจอย่างเงี้ย นะได้คิดถึงลูกชายซึ่งมันไม่เหมือนกันในคนขายร่มในขายน้ำแข็งเนี่ยนะ ชายหนุ่มก็เลยบอกหญิงชราบอกว่า ยายคิดแบบนี้คิดผิดแล้วนะ ที่จริงแล้วเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยยายจะต้องดีใจนะ ถึงจะถูก วันไหนที่ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่งนะ ยายจะต้องดีใจถึงคนโตสินะ อากาศปลอดโปร่งจะได้ขายน้ำแข็งได้ดิบขายดีใช่ไหม ถ้าวันไหนฝนตกยายก็ต้องมานึกถึงลูกชายคนเล็กนะ ร่มก็จะได้ขายดี ถูกไหมเออ ทำไมไม่คิดในแง่บวกล่ะ ไปคิดแต่ในแง่แง่ลบเออ แบบนี้เขาเรียกอะไร โง่โง่โง่ไม่เสร็จ <laughs> ขาดทุนนะถ้าคิดในแง่บวกมันมันบวกได้ทั้งสองคนนะใช่ไหม แค่นั้นแหละเขาก็มีความสุขแล้วแต่นี่เป็นคิดในแง่ลบนะ มันเลยไม่เข้าท่าขาดทุน นะ หญิงชราได้ฟังดังนั้นเธอก็ได้คิดได้คิดนะ แล้วก็จากนั้นมาก็ไม่ว่าจะอากาศหนาวหรือฝนตกนะ หญิงชราคนนี้ก็ได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขเนี่ยแค่คิดเป็นแค่นั้นนะ นะแต่คิดไม่เป็นก็เลยทุกข์ ทุกข์ ทุกข์โศกเศร้า การที่คนเราจะมองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้ายเนี่ยแท้จริงอยู่ที่จิตใจทั้งสิ้นนะนี่เขาสรุปนะ เช่นมีเครื่องดื่มอยู่แก้วหนึ่ง คนมองโลกในแง่ร้ายก็จะคิดว่าหมดไปตั้งครึ่งแก้ว นะ เหลืออีกครึ่งแก้วเท่านั้นเองอ่ะเสียดายเว้ย โดนดื่มไปสักครึ่งแก้วละเขาก็ดื่มได้นิดเดียวใช่ไหม แต่ถ้าคนมองมองโลกในแง่ดีเขาจะคิดว่า เอ๊ะยังดีนะที่มันยังเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว นะ นะ ไอ้คนหนึ่งเสียดายไว้เหลือแค่แค่ครึ่งแก้วทุกข์ไม่สบายใจเสียใจ อีกคนหนึ่งบอกโอ้ยังดีเหลือต้องครึ่งแก้วนะมันคิดเป็นกับคิดไม่เป็นกันแค่เนี้ย ทุกข์ไม่เหมือนกันละ นะ และท่านทั้งหลายล่ะจะมองโลกในแง่ไหนใช่ไหม มองโลกให้มันทุกข์ ก็จะรู้สึกเสียดายว่าเออ นะ ไอ้ เครื่องดื่มในแก้วมันหมดไปต้องครึ่งแก้ว ถ้าคิดในแง่บวกว่าเออเหลือต้องครึ่งแก้วยังดีนะนะเขาก็ไม่ทุกข์ละ พอเรารู้จักคำว่าพอก็จะมีความสุข นะ นี้เป็นต้น อ้าวอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้มีชื่อว่ามีดโกนหนวด กาลครั้งหนึ่งมีมีดโกนหนวด สวยมากอันหนึ่งนะ ทำงานอยู่ในร้านตัดผม นะ นะมันเหมือนมีชีวิตเลยนะมีโกนหนวดเนี่ยอยู่มาวันหนึ่ง ไม่มีลูกค้ามาเลย นะไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนที่ร้านตัดผม มันก็เลยออกจากด้ามไปนอนผึ่งแดดเล่น <laughs> มีดโกนนี่มันเก่งไหมนะออกจากมีดไอตัวมีดแล้วก็ไปนอนผึ่งแดดเล่น มันเห็นพระอาทิตย์ส่องแสงสะท้อนใบมีดนะใบมีดสวยมากใบมีดอย่างเนี้ยเป็นเงาวาวับเลยนะ สะท้อนกับแสงพระอาทิตย์มันมีความรู้สึก ภูมิใจในประกายแสง นะของมีดกับพระอาทิตย์เนี่ย นะมีความรู้สึกภูมิใจมาก ดังนั้น เมื่อมันหวนคิดถึงอดีต ที่เป็นเพียงมีดโกนโกนหนวด นะเพราะปกติมีดโกนก็อยู่ในร้านตัดผมใช่ไหม นะ มันก็เลยรำพันว่า วันหนึ่ง ข้าจะกลับไปที่ร้านที่ข้าเพิ่งออกมาหยกหยกไหมนะ นะ เป็นมีดอยู่แต่ในร้านตัดผมโกนหนวดนะ เออ ก็เลยคิดว่าจะไปเป็นมีดมีดโกนหนวดอยู่อย่างนั้นไหม ไม่แน่ สวรรค์คงไม่โปรดปรานแน่ๆนะถ้าความงามนั้นเจิดจ้ากลับไปเป็นแค่มีดโกนหนวดของผู้คนหยาบคายน่าเกลียดเหล่านั้นนะคนที่หนวดเขาลุงลังมันก็น่าเกลียดแล้วเนาะ ข้าไม่อยากทำงานเป็นเครื่องจักร เครื่องกลเช่นนั้นอีกต่อไป รูปร่างที่งดงามของข้าถูกสร้างขึ้นมานะเพื่อทำงานเหล่านี้หรือ ไม่ใช่แน่นะชักหลงตัวละ ด้วยเหตุนี้ ข้าจะไปซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ลับ เพื่อลิ้มรสชาติชีวิตและพักผ่อนอย่างสงบ นะไม่เอาละ ไปซ่อนตัวซะ นะพูดจบมีดโกนหนวดก็แอบไปซ่อนตัวอย่างดี เพื่อหลบสายตาคนอื่นๆนะ ไม่กลับไปอยู่ที่ร้านโกนหนวดละ หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่ง มันอยากออกไปสูดอากาศ นะ จึงออกจากที่ซ่อนแต่กว่าจะออกได้ก็ลำบาก นะ เมื่อมันมองดูตัวเองมันก็งุนงงเป็นที่สุดช่างน่าแปลกใจอะไรนี่ นะ ทำไมมันผิดหูผิดตาเสียจน เหมือนกับ เลื่อยที่ขึ้นสนิมและใบมีดของมันก็ ไม่สะท้อนความงดงามของพระอาทิตย์อีกต่อไป เพราะใบมีดโกนมันขึ้นสนิมมาเนาะ ไปอยู่ในที่ซุกที่ซ่อนเลยเป็นสนิมเลย มันสำนึกผิดอย่างขมขื่น แต่ก็ไร้ประโยชน์ที่จะเสียใจแบบความงามที่หายไป มันร้องไห้ด้วยความเสียใจที่แก้ไขอะไรไม่ได้ละ พร้อมกับพูดว่า อนิจจา คมมีดที่เสียไป นะ น่าจะใช้งานที่ร้านตัดผมเสียมากกว่า ความบางเฉียบของใบมีดคม ของข้ากลายเป็นอะไรไปละ ใบมีดที่เจิดจ้าของข้าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ข้าถูกสนิมกินจนกร่อนดูน่าเกลียดน่าชัง ความทุกข์ของข้า ไม่มีอะไรไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ นะ คนขี้เกียจก็เหมือนกับมีดโกนใบนี้ คือ การไม่ทำงานทำการเอาแต่เพ้อฝัน จึงสูญเสียรูปร่าง และความคมไป สนิมนั่นก็คือความเขลา ความเกลียดค้าน ที่อยู่ในตัวมนุษย์นั่นเอง เหมือนนักเรียนมาอยู่ที่เนี่ยนะนักเรียนเปรียบเสมือนมีดโกนนะนะ มาอยู่ที่เนี่ย ถูกฝึกฝนให้ทำงาน นะ มีดโกนให้จะถูกดูแลรักษาอย่างดีเลย นะ ทั้งคมทั้งเป็นเงาวาววับ แต่นักเรียนกลับไม่ชอบเบื่อที่นี่นะ อยากจะไปเจิดจ้าอยู่ข้างนอกนะ ก็เลยโดนโดนสนิมกินหมดความแวววาว นะทั้งๆอยู่ที่นี่เขาฝึกเขาอบรมเขาพาฝึกอะไรดีๆแต่นักเรียนกลับไม่ชอบ เหมือนกับใบมีดโกนเนี่ย ระวังนะข้างนอกมีแต่สนิม นะมีแต่เรื่องไร้สาระเรื่องอะไรที่พาให้นักเรียนเสียผู้เสียคนได้ง่าย เพราะมาอยู่ที่นี่เราถือว่าโอ้โหพวกเรานี่โชคดีที่สุดแล้วนะ ได้มาได้ฝึกหัด หลายคนอาจจะไม่ชอบ นะ ต้องมา อยู่ในกฎในระเบียบต้องมามีคนคอยคุมคอยใช้คอยโน่นนี่อะไรให้ทำงาน นะนั่นแหละเป็นการปูพื้นฐานให้นักเรียนต้องไปต่อสู้กับชีวิต ข้างนอกซึ่งยังมีเรื่องที่นักเรียนต้องต่อสู้ต้องเจอเยอะ นะเยอะ อยู่ที่นี่ขนาดนี้ทนไม่ได้นักเรียนไปเจอภัยข้างนอกนะเจองานข้างนอกจะยิ่งกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นฝึกไว้เถอะไม่เสียหลายหรอก แต่ละคนแต่ละรุ่นที่ออกไปเนี่ย ได้ดีได้ดีกันเกือบทั้งนั้นเลยนะเท่าเท่าที่มารู้ดูประวัติเนี่ย นะ ด้านวิชาการก็ไม่ย่อหย่อนนะสอบเข้ามหาลัยได้ก็เยอะ มีการมีงานทำก็ดี ยกเว้นในที่เกๆนะก็ไปไม่ค่อยรอดก็มีนะ ก็เยอะเหมือนกัน นะ อ่ะยังมีเวลาอีกสักเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่ง นะเรื่องหยุดพักสักนิดนะ มีคนตัดต้นไม้คนหนึ่ง นำฟืนไปขายให้แก่ร้านขายฟืน ซึ่งร้านขายฟืนเนี่ยก็จะปฏิบัติกับคนตัดไม้เนี่ยดีมาก ดังนั้นคนตัดไม้ก็เลยคิดอยากจะตอบแทนด้วยการตัดไม้ให้ได้จำนวนมากๆเออคนตัดไม้ก็ดีนะ นะ อยากจะตอบแทน คนที่ซื้อไม้แก นะ วันแรกตัดไม้ได้ยี่สิบท่อน นะ และก็นำมาให้คน ขายฟืน นะที่ร้านที่ร้านฟืนนี่แหละ ก็ชมเชย นะแล้วก็ปฏิบัติต่อคนตัดไม้อย่างดีเพราะว่าตัดไม้ได้จำนวนเพิ่มขึ้น แต่พอมาในวันที่สองคนตัดไม้ตั้งใจจะตัดให้ได้มาก นะแต่ปรากฏว่าเขากลับตัดได้เพียงแค่สิบแปดต้น หายไปกี่ต้น เออสองต้น วันรุ่งขึ้น นะ ก็กะว่าจะตัดไม้ให้เพิ่มขึ้นอีกแต่กลับเหลือสิบหกต้นอู้หายไปอีกหายไปเท่าไหร่ละ เออเก่งเลยนักเรียนจำได้นะแสดงว่าตั้งใจฟัง เช็คดูเท่านั้นนะ นะ ยิ่งนับวันยิ่ง ห่างไปเรื่อยๆเลยเขาตัดไม้ตัดไม้ได้น้อยน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดคนตัดไม้ก็รู้สึกละอายใจ จึงไปกล่าวคำขอโทษกับร้านขายฟืน แต่เจ้าของร้านขายฟืนขายฟืนนะไม่ใช่ขายปืนนะ เจ้าของร้านขายฟืนก็กลับถามคนตัดไม้ว่า คุณลับขวาน ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หาเหตุแล้วว่าทำไมตัดไม้ได้น้อยลง คนตัดคนตัดไม้ก็เลยตอบว่า ผมไม่มีเวลาหยุดลับขวานเลยครับ เพราะขนาดไม่หยุดเนี่ยมันยังตัดไม้ได้น้อยลงเลยแล้วจะไม่มีเวลา หยุดไปลับขวานได้ไง ซึ่งเจ้าของร้านก็เลยบอกกับคนตัดไม้ว่า คุณลองคิดดูสิว่า หากคุณหยุด ลับขวานให้มันคม โดยเสียเวลาเพียงนิดหน่อย คุณอาจจะตัดไม้ได้มากกว่านี้ก็ได้ ขวานไม่คมมันจะไปตัดไม้อะไรได้มากใช่ไหม เนี่ยคนเรามันไม่รู้จักคิดอย่างเงี้ย นะเสียเวลาลับขวานได้แล้วโอ้โหคุณจะตัดไม้ได้เบาแรงด้วยถ้าขวานคมเนี่ยมันตัดไม้ได้เบาแรงใช่ไหม เพราะบางทีมันก็มีต้องมีเวลาหยุดเพื่อ เพื่ออะไรฟื้นฟูกำลังภายใน ฟื้นฟูความคม นะ ของปัญญาของอาวุธปัญญาวุธนะ อะไรเหมือนอย่างนั้นนะเหมือนนักปฏิบัติธรรมเนี่ยบางครั้งก็ต้องมีเวลา นะที่จะเป็นตัวของตัวเองบ้างนะคิดทบทวนอะไรต่ออะไร นะขณะที่เราทำงานไปเราจะได้ อาศัยความคมนะของปัญญาเราเอาชนะปัญหาอะไรต่างๆได้นะ มองโลกให้เป็นสีเขียว เป็นยังไงเรื่องราวเป็นไง ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะมีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนเจ้าอารมณ์และมักคนเจ้าอารมณ์นี่มักจะปวดศีรษะเก่ง นะ เออ ไม่เก่งหรอกปวดศีรษะมันไม่เก่ง นะสำนวนเขาว่างั้น เวลาปวดศีรษะวันหนึ่ง เขาก็ได้ประกาศให้รางวัลอย่างงามแก่คนที่สามารถรักษาอาการปวดศีรษะของเขาได้นะ หลายคนรวมทั้งหมอที่เชี่ยวชาญต่างก็มาหาเขา และเสนอแนะวิธีการรักษาโรคปวดศีรษะให้กับเศรษฐี ผู้นี้แต่ไม่มีใครสามารถทำให้เขาหายดีได้เลย นะหมอหลายคนแล้วก็ช่วยไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่ง มีฤาษีตนหนึ่ง ฤาษีนี่เขาเรียกตนนะไม่เรียกคนนะ มีฤาษีตนหนึ่ง มาเยี่ยมท่านเศรษฐี เศรษฐีได้บอกว่าเออไอเกี่ยวกับโรคประจำตัวของเศรษฐีเนี่ยนะ เศรษฐีก็บอกเกี่ยวกับโรคประจำตัวของของของเศรษฐีเนี่ยให้ฤาษีทราบ ฤาษีก็เลยบอกกับเศรษฐีว่าโธ่เอ้ย วิธีรักษาอาการปวดหัวของท่านเนี่ยมันง่ายนิดเดียวนะ ทำยังไงนั่นคือ นะเจ้าจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นสีเขียวตลอดเวลา โอ้โห ทำไงล่ะ มองอะไรให้เป็นสีเขียวตลอดเวลา เศรษฐีมีเงินเยอะบริวารเยอะใช่ไหม เศรษฐีก็ดีใจมากแล้วเลือกแค่นี้สบายมาก แล้วก็คิดว่า สิ่งที่ฤาษีแนะนำเขาเนี่ย เป็นวิธีที่ทำได้ไม่ยากนัก วันรุ่งขึ้นเศรษฐีก็เลยจ้างช่างทาสี หลายร้อยคนเลย นะมาช่วยกันทาสี ทั้งหมู่บ้านเลยโอ้โหเขียวทั้งหมู่บ้านเลยเนาะให้เป็นสีเขียวทั้งหมด นอกจากนี้ ด้วยความที่ มีเงินร่ำรวยมาก ก็ยังซื้อเสื้อผ้าให้คนในหมู่บ้านเนี่ยใส่ สีเขียวหมดเลย เออ เป็นนักเรียนนักเรียนจะเอาไหมเนี่ย เอาล่ะ นักเรียนมาใส่สีน้ำเงินดีกว่าเนาะ นะ ให้ทุกคนในบ้านเนี่ยใส่ตอนนี้ไม่ว่า นะท่านเศรษฐีจะมองไปทางไหนก็มีจิตแต่สีเขียวตลอดเวลา คำแนะนำของท่านฤาษี อาการปวดศีรษะของเขาก็เริ่มดีขึ้น นะ เขาเริ่มเป็นคนยิ้มง่ายและมีความสุขมากขึ้น นะ สองสามเดือนถัดมา ฤาษีก็ได้กลับมาเยี่ยมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องเผชิญกับ นะ ช่างทาสีคนหนึ่งซึ่งร้องตะโกนว่า หยุดหยุดหยุดท่านฤาษีหยุด นะ ท่านเข้ามาในหมู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้ นะ เดี๋ยวผมจะทาสีให้ท่านเป็นสีเขียวก่อน <laughs> ฤาษีโดนก็แล้วนะ ฤาษีก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้านของเศรษฐี ในที่สุด นะ แหมช่างทาสีจะทาสีให้ฤาษีซะละ ฤาษีเลยนึกวิ่งรีบวิ่งเข้าไปหาเศรษฐีเลย เศรษฐีได้พบเออฤาษีได้พบกับเศรษฐีในบ้านและตำหนิว่า ทำไมท่านถึงต้องเสียเงินทองแล้วก็ไปเที่ยวรบกวนชาวบ้าน นะให้ทาสีให้แล้วก็ใส่เสื้อ ให้เป็นสีเขียวอะไรต่ออะไรเนี่ยเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวของเจ้าล่ะ เราไม่ได้บอกให้เจ้าไปเที่ยวทาสีหรือทำให้ทุกอย่างเป็นสีเขียวเลย นะ อ้าวแล้วจะทำไงล่ะ ถึงจะให้เป็นสีเขียวหมด เจ้าเพียงแต่สวมแว่นตาสีเขียว นะแค่สวมแว่นตาสีเขียวเจ้าจะมองเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลย เนี่ยแค่นี้ก็ฤาษีบอกไม่หมดนี่ใช่ไหม บอกไม่หมดเศรษฐีก็เลยโง่ไปเลย นะไปเที่ยวเสียเงินแล้วเที่ยวไปให้ชาวบ้านเขาต้องเดือดร้อนนะนะ เพราะนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนทุกอย่าง ทุกคน แต่เพียงเราเปลี่ยนตัวเราเองก่อน แล้วจะพบว่าทุกสิ่งรอบตัวเราเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน นะเรื่องนี้สอนดีนะนักเรียนจำไว้อย่าไปคิดเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนตัวเราก่อนนะให้เราเป็นคนอย่าไปโกรธง่ายโมโหง่ายนะแล้วทุกคนก็จะดีกับเราหมดอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย คนเรามันคิดอยากจะไปเปลี่ยนแต่คนอื่นแต่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะมันก็จะเกิดแต่ความเดือดร้อน มีแต่ความวุ่นวาย อะไรต่างๆนานาเนาะ ถ้าจะอีกเรื่องหนึ่งคงไม่ได้ละหมดเวลาใกล้ละเหลือไม่กี่นาที เรามาเอาภาษาไทย วันละคำสองคำบ้าง นะ ปฏิสันถานนักเรียนเขียนไงปฏิสันถาน สระอารอเรือนะ เพียบพร้อมเขียนไงเพียบพร้อม เพียบพระเพียบหรือเปล่า เพียบมามีรอเรือไหมไม่มีเนาะเพียบพร้อมเขียนอย่างนี้เพียบพร้อม มา อีเมลอีเมล เขียนยังไง เซมาม้าลอลิงถูกไหม นะ เว็บไซต์เขียนไงเว็บไซต์ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ นี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถูกไหม เว็บไซต์ เมาส์เขียนไงเมาส์ มีสอเสือกรันไหม แบบนี้ป่ะ เออ ดิจิตอลดิจิอ่านไงอ่านไงดิจิทัล ดิจิตอล ดิจิทัล ทอทหารแม่นการลอลิง บล็อกกับบล็อก บล็อกไว้นะ ถูกไหม คลิกกับคลิก คลิกเมาส์อ่ะคลิก เวลาจะ เลื่อน คลิกอย่างนี้คอควายลอลิงสลีกอไก่นะเขียนให้ถูกนะนักเรียน อ้าวละเวลาหมดแล้วนะนักเรียนทุกคนนะ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจจดเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสมุดนะอ้าวสำหรับวันนี้ก็ขอยุติการแสดงธรรมก่อนฉันไว้เพียงแค่นี้นะอ้าวเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน